สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นขั้นตอนของการสมัคร โอ เอ็กซ์ Cash นะอันดับแรกนะครับ เราต้องดาวน์โหลดกระเป๋าของเหรียญนะครับ ซึ่งมีชื่อว่าเหรียญ ที อาร์ เอ็กซ์ นะครับ หรือเรียกอีกอย่างว่า Tron นะครับ ก็เข้าไปที่ Play Store อ่าแล้วก็พิมพ์คำว่า Tronlink Pro นะครับ ก็ทำการติดตั้ง
กินไม่ได้ อย่าอย่าละโบเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ยุ่งไม่ยุ่ง
รอให้ติดตั้งเสร็จนะครับ
เข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้
โอเค เมื่อติดตั้งเสร็จเราก็จะได้แอปพลิเคชันมานะครับ นี่นะครับ Tronlink
อย่าได้จับกันเลยอืม
กดเข้าไปเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับสำหรับคนที่สร้างกระเป๋าใหม่นะครับ ให้กดคำว่า Create Wallet นะครับ กดเข้าไป ก็จะเจอภาษาอังกฤษตรงนี้นะครับ ให้เลื่อนขึ้นไปนะครับ
ไม่ได้
เลื่อนขึ้นไปจนสุด เราก็เจอคำว่า I agree นะครับ
ไม่ได้
ก็กดเข้าไปเลย มาถึงตรงนี้นะครับ ให้ตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่อกระเป๋า เป็นภาษาไทยก็ได้นะครับ ตั้งชื่อตามชื่อเรานะครับ แล้วก็ข้างล่างนะครับ ตรงนี้เนาะ ก็จะเป็น password นะครับ การสร้าง password ก็คือเขาจะมีข้อกำหนดนะครับว่าต้องมีตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ตัวพิมพ์เล็ก แล้วก็มีตัวเลขนะครับ รวมกันแล้วไม่ต่ำกว่า แปด ตัว อ่ายกตัวอย่างนะครับ ตัวพิมพ์ใหญ่ก็ A นะครับ ตัวพิมพ์เล็กก็ S D F นะครับ อันนี้ตัวอย่างนะครับ ก็ตัวเลขก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ เมื่อใส่เสร็จนะครับ ให้เรา confirm อีกรอบหนึ่งตรงนี้นะครับ D enter นะครับ ให้ใส่เหมือนกัน A F หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็กด create นะครับ
อืม
โอเคนะครับ มาเจอรูปนี้แสดงว่าได้แล้ว แล้วก็กดกด backup นะครับ
ฝันถือกันสักที
เขาบอกให้เราเนี่ยเตรียมกระดาษนะครับ กับปากกามาจด
อืม
นะวลี สิบสอง คำที่เราจะเจอต่อไปนี้นะครับ ก็คือกด backup อีกทีนึง หลังจากนั้นนะครับ จะมีรูป อ่า แถบสีดำนี้ขึ้นเขียนว่า view นะครับกดแถบสีดำเข้านี้
อืมไม่หลับใต้กันสักที
เราก็จะเจอนะครับ สิบสอง คำ จากนั้นให้ทำการจดไว้เลยครับ เรียงให้ถูกต้องด้วยนะครับ เรียงจาก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะกด backup ready backup นะครับ ทีนี้
ใช่แม่โอ้ยฟังกันแน่โอ้ยได้ยินกัน
เขาก็จะถามเรานะครับว่าคำที่หก
ปีอีไปแรกที่รหัสของปีอีน่ะชื่อปีอีน่ะที่ชายหน้าที่ที่พูดมันชื่ออะไร
นะครับคำที่หกนี่คืออะไรนะครับเราก็มาเลือกเลยครับข้างล่างก็จะมีให้เราเลือก
ชื่อผู้ชายแต่
กด next แต่คำที่หกคืออะไร แล้วก็คำที่หนึ่งคืออะไรนะครับ อ่ะ ทีนี้เรากดเข้ามาเราก็จะได้กระเป๋าเรานะ นี่นะครับ หน้าตาของกระเป๋าเรานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ คัดลอกลิงก์นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ส่งให้ผู้แนะนำเพื่อให้ผู้แนะนำของเราไปทำการซื้อเหรียญให้เรานะครับ พร้อมกับโอนเงิน เหรียญก็จะเข้ามาอยู่ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นก็จะทำการสมัครเป็นขั้นตอนต่อไปนะครับ